ผมพาไปตกปลาช่อนวันนี้ช่อนในอากาศดีวันนี้นะครับ โอ้โห ตัวแรกมาแล้ว รอกตัวนี้รอกหมานผมแคนสไลด์ แล้วก็เติมน้ำมัน80 บาทแอร์ น้ำดื่ม M100 เย่อปลาเฉยเลยโอ้ยใจดี เอ้ยยอ เนี่ย ต่อไปแล้วคันMeduzaนะครับสำหรับคนที่เล็งๆอยู่เนี่ยพกพาสะดวก ใช้งานได้จริงนะครับนะ ยังดี ที่ได้ตัว โอ้โหภารกิจที่เราต้องทำวันนี้คือ
ไปเอาชะโดในสวน
ชะโดในสวนพี่ไก่ที่เคยไปนะครับนะ
ครับ เดี๋ยวพาไป
เฮ้ย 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 โอ้ ทุกคนครับเดินทางมาถึงสวนพี่ไก่แล้วนะครับอ๋อด้านหลังอย่างนี้นะครับ ที่บอกว่ามีชะโดนะ คอกชะโดนะครับทุกคน
ชวนน้ำมากิน
โอ้โห ยังใหญ่ ใช้โล สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปตกปลาช่อนวันนี้ แวนมอเตอร์ไซค์ไปกันนะครับเดี๋ยวเราจะล่อจากเชียงใหม่ครับเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยครับน่าจะลำพูนแล้วครับวันนี้ คิดว่าปลาช่อนในอากาศดีวันนี้นะครับเนี่ยไปเดี๋ยวไปลุยด้วยกันครับ โอ้โห ตัวแรกมาแล้ว โอ้โห ตัวแรกมาแล้ว ฮ่าฮ่า ผมว่าแล้วน้ำท่วมยากยังไงก็มี yes ตามมาแล้วตามแรกผมวันนี้ นี่ มากับรอกตัวนี้รอกหมานผมแคนสไลด์ แล้วก็เหยื่อ จากหันช้านะครับตัวนี้สไปซ์ใส่ตะกั่วหน้า2 กรัมทุกคน แบบอย่างนี้นะ นี่ครับแล้วปลาช่อนก็ไซส์ในมือนี่เลย ว้าวไซส์ปลาเกลือครับเจ๊งไปแต้มแรกมาไวครับ ใช้เวลาช่วงเช้าชั่วโมงทอง ให้คุ้มค่า ลุยไปก่อนอื่นก็ต้องเติมน้ำมันก่อน เติม95เต็มถังครับให้ เริ่มต้น80 บาทกัน เติมน้ำมัน80 บาทแล้วเดี๋ยวก็ เข้าเซเว่นต่อเข้าเซเว่นก็ต้องมีกาแฟ น้ำดื่ม M100 เที่ยงก็ต้องมีข้าวดูครับว่าวันหนึ่งที่ผมตกปลาเนี่ยมันใช้เงินในกี่บาท นี่ป้อไก่มาในมาดใหม่เนอะ ไอหมวกชาวนากับงูเห่าไอ้ไก่สวัสดีครับ วันนี้มาในทีมชาวนากับงูเห่าเนาะโอ้ใส่หมวกครับ วันนี้ป้อไก่ใส่เกือบบูทมาหาลำบากแล้ว ในน้ำนะเฮ้ย โอ้ยไซส์สวยเลยอ่ะ โอ้ย ตะกี้ขำแย่จะดีอะนะ เย่อปลาเฉยเลยโอ้ยไซส์ดี เอ้ยยอ เนี่ย เอ้ยยอ เนี่ย โอ้อันนอป้าไก่ได้ผมก็ได้นะครับ ลูกล่ากับป้าไก่ นี่ โอ้ยไซส์พอกันเลยได้ไซส์เหมือนกันเลยเนาะ นี่ครับทุกคนเทศบาลต้นเปาใส่กันเองยาง TPE นะมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย ไม่ได้วัดแรงนะแต่ทะลุทุกคนนี่ไซส์นี่เลยเนี่ยโดนฝ่อไปแล้วคันMeduzaนะครับสำหรับคนที่เล็งๆอยู่เนี่ยพกพาสะดวก ใช้งานได้จริงนะครับนะ มาเข้าเซเว่นหมดไปอีก41 บาทถ้าต้องไปตกปลามันเฉลี่ยที่ประมาณเกือบ200ครับ จะอยู่ที่ประมาณนี่แหละทุกคน
วันนี้ฝนตกครับปลากัดเหยื่อไม่ระแวงเลย จะเล่นเหยื่อใหญ่ครับ แล้วก็ผิวน้ำด้วยเพื่อความสะใจ
แค่นี้ครับทุกคน เพิ่มไปอีก2 กรัม อ้าวแล้วกิฟของ ค่ายนี่เลยครับทุกคน นี่เห็นไหมหน้าตาจะแปลกประหลาดหน่อย ดูครับวิธีการเกี่ยวโคตรง่ายนะ เนี่ย ง่ายไหม โอ้ โอ้ นะ ยังดี ที่ได้ตัว โอ้โห การจังหวะเผลอจะยกเหยื่อขึ้นแล้วเนี่ย นี่ไงเห็นไหม ที่ผมบอกนะเมื่อกี้แหละโอ้ยเดี๋ยวว่านี่เห็นไหมตัวเบ็ด 3O ครับเนี่ยของค่ายมาตาด ก็ใส่กับหันซาได้จะโดช่อนได้มาเลยทุกคนฝนลงแบบนี้นะครับผมคิดว่าเล่นผิวน้ำน่าจะดีเห็นไหมมันกัดไม่ระแวงด้วย อ้าวเติมพลังครับข้าวจานนี้ยอดของเราไปที่120 กว่าบาทแล้วนะ แล้วมาดูกันว่าตกปลาข้างทางคลิปหนึ่งเนี่ยใช้เงินกี่บาท นะครับกินข้าวเสร็จแล้วสรุปแล้ว60 บาทตอนนี้เราอยู่ที่80 บาทบวก40 บาทบวก60 บาท ตกเยอะมากครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขับรถล้อกันไปที่ลำพูนอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องทำวันนี้คือ
ไปเอาชะโดในสวน
ชะโดในสวนพี่ไก่ที่เคยไปนะครับนะ
ครับ เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะเป็นยังไงพี่ไก่เลี้ยงปลานะครับไม่สมควรจะอยู่ในนั้นนะ
น่าจะบ่ายๆ
มีตัวตามนะเห็นไหม ผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเอาเรื่องอ่ะ ต้องกัด ต้องกัด กัดสิ รีบๆนั่นไง นั่นไงทุกคนเฮ้ยใหญ่ด้วยนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กัดสิ รีบๆนั่นไง นั่นไงทุกคนเฮ้ยใหญ่ด้วยนี่ว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โหใหญ่ด้วยนี่ว่าใหญ่อยู่นี่ว่า โอ้โหไซส์ได้อยู่นะทุกคน เทียบกับแขนที่แรกนี่ว่าตัวเล็กทุกคน เอาเรื่องว่ะวันนี้ ใช้ได้หมดเลยครับ เนี่ยเวลาผมจะเปลี่ยนเหยื่อครับทุกคนกิฟตัวใหม่ของฮันฟ้านะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อให้นะดูนะ นี่นะครับทุกคน นี่นะ อ้าวนับจับเวลาอ้าวจับหรือยัง <laughs> เร็วมากครับทุกคน พยายามหาตัวอยู่นะตอนเนี้ย เจอเลยเนี่ย หมายังสวยไม่รวยได้ไง ขอตกปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแล้ว เจ้าถิ่นไม่ยอมเลยครับทุกคน ไป ขอตกปลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วครับ <laughs> เอา ไปโอ้ลาวดอบนี่แฮม <laughs> นี่ อันนี้กัดทีเผลอทุกคน ไม่ได้นะล้อเล่นไม่ได้เลยนะ กระเด็นกระดอนเลยนะ ทุกคนครับเดินทางมาถึงสวนพี่ไก่แล้วนะครับอ๋อด้านหลังอย่างนี้นะครับ ที่บอกว่ามีชะโดนะ เมื่อก่อนนะพี่ไก่รถแมคโครมาเคลียร์ครับมันจะเป็นฝั่งสองฝั่งนี้นะ เมื่อก่อนก็เปิดให้ตกอยู่ด้วยนะครับ คอกชะโดนะครับทุกคน โอ้ ซัดแน่ละ โอ้แม่มันกวดแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ไม้เนี่ยหวดแล้วเนี่ย มันอยู่ในบ่อนี่ไม่ได้นะครับทุกคนเป็นบ่อปลาเลี้ยงครับ อ่ะเยี่ยมทุกคนดู แล้วรูปแล้วกะ ชะโดครับหลายพอยเลย ได้ก่อขึ้นได้ก่อเอาทุบ
เร็วๆเลยมัวจะถ่ายกล้อง อ๋ออยู่เนี่ย ดัดเอ้ย
เหมือนนานต้องได้คอนเทนต์นะกะ ก่อนที่ฝนจะลงเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปใหญ่ครับทุกคน ไปเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะครับ เปลี่ยนแบตไว้ก่อนเลย
เก็บ
อย่าบอกว่าพวกเราใจร้ายนะครับคือมันเป็นบ่อเลี้ยงทุกคนบ่อปลาเลี้ยง มันมีชะโดไม่ได้ครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องออก แม่ก็ต้องออกลูกก็ต้องออกสรุปนะครับ3 คนครับชะโดครับ <laughs> ไม่ได้สักตัวนะ คือมันจะมีแต่คันตกปลาช่อนแล้วก็เหยื่อเล็กๆนะครับที่เราตกปลาช่อนกันหมดเลยไม่มีเหยื่อชะโดเลยครับเนาะ เดี๋ยวไว้มาแก้มือแล้วกัน เห็นไหมพี่มิวโอ้โหยังใหญ่นะ
ปลาแซลมอนทวนน้ำมากิน
โอ้โห ยังใหญ่ ไซโลทุกคน
ไม้เดียว
ไม้เดียวด้วยโอ้โห
ทวนน้ำมันเป็นปลาแซลมอนเลย
โอ้โห นะครับผมเดินทางกลับบ้านมาละโคตรเหนื่อยเลย พายุเข้าฝนแม่งทั้งวันเลยนะครับ ผมคิดว่าต่ำกว่า200แน่นอนนะครับน้ำมันก็เหลือเต็มถังเหมือนเดิมสัปดาห์หน้าก็ยังเหลือไปตกได้เพราะฉะนั้นมันต่ำกว่า200แน่นอนนะครับนะ Meduza คันสไลด์ผมก็เอาไปให้นะที่ไปตกปลาด้วยกันลองถือดูครับแต่ละคนก็แบบเฮ้ยคันสไลด์จริงเหรอเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันทำมาได้เนียนมากๆไง สักกี่ตัวว่า ผมว่าน่าจะต้องมี5อยู่นะทุกคนเนี่ย โอ้ย1 2 3 4 5 5ตัวครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวทริปหน้าเราไปลุยกันใหม่ครับไปแล้วทุกคนสวัสดีนะครับ